ถ้าจิ๊ฟานเห็นว่าเขาจะบ่นไหม unbox ของไม่จำเป็นกัน ไม่จำเป็นจริง ก็อาจจะมีอันที่แบบจำเป็นบ้าง แล้วก็ไม่จำเป็นบ้างจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปบ้าง แต่ว่าเยอะมากกล่องใหญ่เบ้อเร่อเทิ่อ ชิ้นแรกก็คือกล่องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งสองอัน ขอแกะก่อน อ่ะ สองชิ้นแรกนะคะ ต่อไปชิ้นที่สองเป็นอะไรดี กรรไกร กรรไกรมานะคะที่สามเป็นอันนี้ ทิชชู่เปียก คือมันน่ารักอ่ะ ก็เลยน่ารักดี ชิ้นที่สี่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> คือกระเป๋าแบบนี้น่ารักดีไว้แบบเวลาแบบไปไหนสักที่หนึ่งเนาะ กล่องอีกแล้ว คือกล่องซื้อมาเผื่อแบบว่าไม่รู้อินกับอะไรนะช่วงนี้ สั่งมาอย่างละสองแบบกลมกับแบบนี้2 3 4 5ต่อไปชิ้นที่หกเป็นทิชชู่เปียก สั่งมา5อันงงปะ เวลาอยู่ในรถอะไรเงี้ยใช้เวลาเช็ดเลอะๆเวลาเด็กนั่งรถ นี่ อันนี้คืออะไรคือแฟ้ม <laughs> ชื่อว่าทำไม แฟ้มทิชชู่เปียกอีกแล้ว อีกแล้วทิชชู่เปียกคือนี่เลย อันนี้คือกระติกน้ำเวลาเราไปแบบค่ายมวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะปกติจะเป็นแก้วน้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่า บางทีมันไม่พอ กระติกน้ำน่ารักมากคุณแม่นี่ โอเค ขออนุญาตไปเก็บก่อนเอาแอบก่อนคือเห็นแล้วน่าจะโดนบ่นแน่ๆดูทรงแล้วคือมีแต่ของกุ๊กกิ๊ก แต่เป็นคนชอบของแบบซื้อของแบบกระจุกกระจิกชอบมาก แต่ว่า ทั้งหมดนี้หมดไปประมาณ200กว่าบาท คือราคามันไม่ค่อยแรงอ่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดี ไว้ซื้อมา แบบไว้ใส่ข้าวใส่อะไรเงี้ย รอดูว่าต่อไปจะ unbox อะไรนะคะทุกคน รอดูเลย